ทรายเจริญปุระเปิดตัวน้องชายครั้งแรกโต้ดราม่าคลั่งผอมเผยสาเหตุลดน้ำหนักนักแสดงสาวทรายเจริญปุระควงน้องชายท็อฟฟี่ภวัต เปิดตัวครั้งแรกโต้ดราม่าคลั่งผอมเผยสาเหตุที่ลดน้ำหนักหลังจากนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างทรายเจริญปุระตั้งใจลดน้ำหนักจริงจังจนมีรูปร่างผอมเพรียวแต่ไม่วายมีดราม่าคนวิจารณ์คลั่งผอมล่าสุดทรายเจริญปุระควงน้องชายท็อฟฟี่ภวัตเปิดตัวครั้งแรกในรายการคุยแซบโชว์เคลียร์ปมในใจที่รู้สึกผิดกับน้องชายมาตลอดชีวิตนอกจากนี้เจ้าตัวยังยืนยันไม่ได้คลั่งผอมแต่ที่ผอมลงเพราะเหตุผลเรื่องสุขภาพเห็นเล่นกันขนาดนี้แสดงว่าสนิทกันมากทรายสนิทค่ะด้วยความที่แม่ดุมากๆหมายถึงว่าเขาจะเป็นสไตล์เฉพาะของเขาดังนั้นพี่น้องจะต้องคุยกันเองทรายเป็นพี่คนโตก็จริงแต่ว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กบางทีเราจะไม่ค่อยรู้ทักษะสังคมด้านอื่นๆดังนั้นถ้ามีอะไรก็จะคุยกับฟี่ก่อนได้ท็อฟฟี่พี่สาวตัวจริงเป็นยังไง ท็อฟฟี่เขาเงียบชอบอยู่เงียบๆมีโลกของตัวเองค่อนข้างสูงฉะนั้นเราใช้คำพูดกันค่อนข้างน้อยใช้จิตสื่อกันตั้งแต่เด็กอย่างที่พี่ทรายบอกว่าแม่ดุเราก็จะจูนเข้าหากันเองตั้งแต่เด็กคนข้างนอกจะมองว่าทรายเจริญปุระเป็นคนแรงตัวจริงแรงไหม ท็อฟฟี่ใช้คำว่าแรงก็อาจจะไม่ได้ผิดแต่ว่าในมุมมองของผมของที่บ้านเราเราถูกเลี้ยงมาด้วยการพูดความจริงทุกอย่างมันจะจบด้วยการพูดความจริงถ้าคนมองว่าแรงก็ไม่ผิดแต่จริงๆแล้วมันคือการพูดตรงๆทีเดียวจบเวลาอยู่บ้านแสดงความรักกันยังไง ท็อฟฟี่โอนเงินครับอันนี้ไม่จริงแต่อยากได้ปกติก็ซื้ออะไรให้กินมากกว่าแต่ก็มีความรู้สึกผิดบางอย่างที่อยู่ในใจพี่สาว ทรายเรื่องดูแลพ่อทรายทำงานเร็วเข้าวงการก็ถือว่ามีเส้นทางอาชีพที่โอเคช่วงนั้นพ่อทรายป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วเขาก็ต้องหยุดจากวงการต้องมีคนดูแลซึ่งแม่เป็นคนดูแลหลักคราวนี้เขาทำคนเดียวไม่ไหวเพราะว่าดูแลคนป่วยมันยากตอนนั้นฟี่เพิ่งเรียนจบทำงานใหม่ๆเลยแม่ก็มีออเดอร์ว่าฟี่ออกจากงานคือเป็นงานในฝันเลยแม่ต้องการแรงงานมาช่วยหนึ่งคนอุ้มเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างนี้ถ้าจะให้ทรายหยุดเป็นไปไม่ได้เพราะทรายเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วตอนนั้นที่ต้องทำงานหาเงินแล้วแม่ก็พูดตรงๆถ้าพูดทางเศรษฐกิจฟี่หาเงินสู้ทรายไม่ได้ดังนั้นคุณต้องออกมาช่วยทรายรู้สึกมันไม่แฟร์เขาควรจะได้มีชีวิตของเขาตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราไหม ท็อฟฟี่ แวบแรกรู้สึกมากอย่างที่บอกเราเพิ่งเรียนจบเพิ่งจะเริ่มงานได้สักปีกว่าๆเองกำลังสนุกเลยอยู่ดีๆก็เปรี้ยงอยู่บ้านเลยเราก็ทำตามคำสั่งแม่ท็อฟฟี่ต้องทำครับคือหนึ่งผมเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองพี่ทรายเขาก็เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเขามีหน้าที่หนักกว่าคนอื่นๆอีกส่วนผมจะให้มีความสุขอยู่คนเดียวในการทำงานมันก็ไม่ใช่เรื่องแวบแรกไม่โอเคแต่เราเข้าใจได้อย่างรวดเร็วว่าแบบทุกอย่างต้องดำเนินไปแบบนี้ก็เลยกลับบ้านดูพ่อประมาณห้าปีแสดงว่าทรายต้องแบกความรู้สึกนี้มาตลอดห้าปีทุกครั้งที่เราไปทำงานแล้วเห็นอยู่กับพ่อ ทรายใช่แล้วการดูแลคนป่วยอัลไซเมอร์มันไม่สนุกมันไม่สดชื่นมันดราม่ามันทางอารมณ์คือฟี่นอกจากดูแลพ่อมันจะมีบางวันที่แม่เขาไม่ไหวเขาก็กรีดใส่ฟี่เหมือนกันมันรับทุกทางอย่างทรายไม่มีชีวิตวัยเด็กแต่ทรายได้ไปทำงานเป็นงานที่ทรายสนุกทรายชอบแต่ฟี่มันเริ่มชีวิตมาดีๆแต่เหมือนโดนขโมยไปก็รู้สึกมันแย่ตอนนั้นทางออกคือทำร้านกาแฟทรายคิดว่าทุกคนควรได้มีชีวิตที่ได้บริหารเป็นของตัวเองเพราะวันหนึ่งก็ต้องโตไปมีครอบครัวเรารู้อยู่แล้วพ่อป่วยวันหนึ่งพ่อจากไปแล้วฟี่จะยังไงในความสำเร็จของพี่สาวนางเอกร้อยล้านมองอีกมุมหนึ่งมันเหมือนเป็นการปล้นอนาคตของเราไหมกับสิ่งที่เขาทำอยู่ ท็อฟฟี่จริงๆผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยผมมองว่าเขาทำงานแล้วเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานหาเลี้ยงครอบครัวผมจะไม่มองว่าเขาขโมยอนาคตผมไปเราก็แค่ทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอีกอย่างพอผมกลับมาดูแลพ่อผมได้มาเริ่มทำร้านกาแฟแล้วมันก็กลายเป็นอาชีพทุกวันนี้ตอนช่วงลำบากสำหรับเขาตอนนั้นเรารู้สึกผิดไหมทรายรู้สึกแย่คือไม่ได้มองว่าเขาไปทำงานเพื่อจะมาช่วยเราคือรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอยากขบอกอะไรพี่สาวไหมท็อฟฟี่ขอบคุณที่เขาเข้มแข็งเข้มแข็งกับตัวเองก็พอแล้วเพราะผมเองไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาอยู่แล้วท็อฟฟี่ห่วงพี่สาวเรื่องผอมเกินไป ท็อฟฟี่ส่วนตัวผมผมไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนภาพที่เขาผอมไหปลาร้าโผล่ตั้งแต่นางนาคซึ่งเป็น feel วัยรุ่นยังเด็กอยู่แต่พอผ่านไปก็จะมีการเติบโตมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็กลับมาเป็นแบบนี้เราเป็นห่วงเขาเรื่องของสุขภาพมากกว่าผอมขนาดนี้แต่มีบางวันบางชุดที่ทรายใส่แล้วรู้สึกว่าผอมไปหรือเปล่า ทราย หนูอ้วนมานานกว่าผอมหุ่นตอนนี้เท่ากับหุ่นตอนเล่นนางนาคเลย ตอนนี้มันมีดราม่าถึงขนาดคนเข้าใจว่าคลั่งผอมไปแล้ว ทราย ไม่คลั่งดราม่านี้ค่อนข้างงงว่ามันมาได้ยังไงก่อน แต่คนไม่ได้เห็นช่วงที่เราเผชิญ ทำไมเราต้องผอมก่อนคือทรายเคยมีอุบัติเหตุแล้วทรายผ่าคอใส่น็อตหกตัวตอนนั้นรถยางแตกด้วยแรงกระเทกทำให้กระดูกต้นคอมันแตกออกแล้วมันจะไปทับเส้นประสาทหมอเลยบอกว่าต้องผ่าเจ้าก็ถามเลยมี plan จะมีลูกไหมนาทีนั้นคงไม่อยากมีผัวมันไม่พร้อมหมอบอกไม่ได้กังวลคือน้ำหนักโหลดทุกกิโลมันคือการเบิ้ลที่เขาต้องคำนวณว่าคุณจะต้องใส่น็อตเท่าไรเอดรายบอกไม่มีแผนจะมีครอบครัวมีบุตรอะไรใดๆทั้งสิ้นขอเอาชีวิตรอดก่อนในนาทีนั้นหมอบอกโอเคน็อตอยู่ที่หกตัวแล้วมันเป็นจุดที่ใส่แล้วใส่เลยเอาออกเมาได้ผ่าออกก็เสี่ยงผ่าเข้าก็เสี่ยงทีนี้พอถึงช่วงหนึ่งด้วยความที่ป่วยด้วยอายุเยอะด้วยซึมเศร้าการกินการดื่มมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากห้าสิบหน่อยๆไปที่หกสิบหมอก็แบบบอกว่าต้องระวังนะครับเพราะว่าผู้หญิงพอถึงจุดหนึ่งมันจะกระดูกเผาะนะใครจะปล่อยให้น้ำหนักขึ้นขนาดนั้นฉันเป็นดารานะพรึบเจ็ดสิบสองน้ำหนักสูงสุดเจ็ดสิบสองแล้วมันค่อยลงมายังไง ทรายหมอบอกมันไม่ได้แล้วกับอุปกรณ์เสริมแต่ทรายก็ไม่ได้เป่าประกาศแล้วมันก็เป็นปีที่โควิดออกไปไหนไม่ได้ตอนแรกไม่จริงจังทำเหมือนคนทั่วไปงดแป้งอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แล้วปีน้นออกจากบ้านไม่ได้เลยงดดื่มพอไม่ดื่มก็ไม่อยากกับแกล้มไม่นอนดึกน้ำหนักก็ค่อยๆลงมาเพราะทรายออกกำลังกายหนักไม่ได้ระหว่างนั้นทรายก็ทำเหมือนนักแสดงคนอื่นเจ้าทำใส่ sport bra ไปฟิตเนสถ่ายรูปแล้วคนบอกว่าอ้วนจังเลยนะคะมันเลยเสีย self เราเลยโอเคจะไม่ลงรูปตอนออกกำลังแล้วล่ะทรายใช้เวลาประมาณสามปีกว่าจะเท่านี้